เดี๋ยวมีเรื่องเล่าอีกอันหนึ่งน่าสนใจมากนะครับเมื่อวานขับรถผ่านพอดีแล้วก็ทีมงานเตรียมเรื่องนี้มาให้เล่าให้ฟังก็คือ ครั้งสุดท้าย ที่คุณผู้ชมกับเอ็มไปพันทิพย์นี่คือเมื่อไหร่ครับ
โอ้โหพี่ปิ๊กนานมากแล้วค่ะ
พันทิพย์ประตูน้ำพันทิพย์ประตูน้ำอ่ะ
ใช่นานมากแล้วคือ
พูดถึงพันทิพย์นึกถึงอะไรก่อนอ่ะถามเอ็มก่อน
คอมพิวเตอร์
นึกถึงพัน คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับแล้วครั้งสุดท้ายที่เอ็มซื้อคอมพิวเตอร์ที่พันทิพย์คือเมื่อไหร่นึกไม่ออกเนาะพี่ก็ยังนึกว่าเมื่อไหร่วะแบบ
ตอนเรียนปริญญาตรีอะค่ะ
เรียกว่า10 ปีนี่ถือว่ายังน้อยไปนะครับเพราะพี่เอ็มพี่ไม่ได้ไปพันทิพย์นานมากแล้ว
ใช่
<coughs> ก็ล่าสุดนะครับพันทิพย์เนี่ยเป็น พูดถึงพันทิพย์ใครไม่ทันพันทิพย์นะคือห้าง ที่เป็นขายพวก พูดตรงๆเลยคือแหล่งไอทีนะครับที่มีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ โดยซอฟต์แวร์ที่ทำให้พันทิพย์โด่งดังก็คือการซื้อแผ่นเพลงผี นะแล้วก็คอมพิวเตอร์แบบประกอบนะครับไปแล้วก็เลือกสเปคตึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาก็ได้เป็นเครื่องกลับบ้าน
อืม
แล้วพันทิพย์เนี่ยก็เสื่อมความนิยมไปตามกาลเวลาเนื่องจากธุรกิจออนไลน์เข้ามาแทนที่คนสามารถซื้อคอมพิวเตอร์แบบออนไลน์สั่งประกอบออนไลน์ผ่าน สั่งซื้อคอมแบบประกอบทางออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับก็เลยทำให้พันทิพย์เนี่ยเสื่อมความนิยมไปจนถึงเรียกว่าทุกคนลืมไปแล้วอะ
อืม
ล่าสุดครับพันทิพย์ได้ปรับปรุงห้างตัวเองนะครับโดยบริษัท ที่เป็นเจ้าของพันทิพย์อย่าง AWC นะครับหรือ Asset World Corporation นะครับ ก็ได้ปรับโฉมพันทิพย์แล้วก็รีแบรนด์ใหม่นะครับเป็นห้างที่ชื่อว่า AEC Wholesale ประตูน้ำนะครับโดยตั้งเป้าให้เป็น ศูนย์กลางค้าส่งอาหารของภูมิภาคนี้นะครับซึ่ง มีพื้นที่กว่า10ไร่นะครับเป็นมูลค่าการลงทุนกว่า 6,500 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นการ ปิดตำนานห้างที่เป็นห้าง IT แล้วปัจจุบันก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นห้างค้าส่งอาหารแล้วนะครับเป็น Trading Center นะครับ ก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะครับเวลาที่เราไปที่จีนที่กวางเจานะก็จะมีตึกที่ตึกเนี้ยขายกระเป๋าก็กระเป๋าอย่างเดียวตึกนี้รองเท้าก็รองเท้าอย่างเดียวอันนี้เหมือนกันเลยครับเป็น
อืม
ตึกเนี้ยก็จะเป็นตึกที่มีผู้ประกอบการทางอาหารนะครับซึ่งเชนมันกว้างมากไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง ingredient ต่างๆภาชนะถ้วยถังกะละมังหม้ออะไรทุกอย่างจะไปรวมกันได้หมดที่เกี่ยวกับอาหารนะครับ เนี่ยกว่า600รายไปรวมตัวกันนะครับแล้วก็ มีทั้งการพื้นที่จัดแสดงสาธิตการปรุงอาหารมีต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งพี่คิดว่าเป็นการเปลี่ยนจุดยืนที่น่าสนใจมากนะครับเพราะไทยเนี่ยเป็น
ค่ะ ครัวโลก
แหล่งเลยนะเป็นแหล่งเขาเรียกเป็นเคยเป็นครั้งเราเคยวาง position ประเทศเป็นครัวของโลก นะครับก็แปลว่าเรามีความพร้อมมีศักยภาพทางด้านธุรกิจอาหารมากนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ถ้าถามพี่ถือว่าดีมากแบบเห็นแล้วชื่นชมมากในสิ่งที่ทาง ผู้ประกอบการเขามองทางเจ้าของโครงการเขามองนะถือว่ามองได้นี่จริงๆนะครับแล้วเชื่อว่าน่าจะมีอะไรอย่างนี้อีกหลายๆอันนะเพราะว่าธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจหนึ่งที่ supply chain มันยาวนะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับ ผู้ประกอบการโอ้โหคิดว่าได้ว่าหลายแสนคนในบ้านเรานะครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ คือรู้สึกว่า position ชัดเจนอะไม่อย่างนั้นนะ
อืม
ถ้าเปิดเป็นห้างปกติก็คือมีเต็มไปหมดแล้วค่ะพี่ปิ๊ก ไม่รู้ว่าจะแตกต่างกันยังไง
อืม
แต่ว่าพอเป็นแบบว่าอาหารส่งเนี่ย ก็คือแบบว่า คนมันก็จะมีกลุ่มคนน่ะที่มันอาจจะค่อนข้าง niche เพราะว่าก็คือเป็นผู้ประกอบการเนาะไม่ใช่คนทั่วๆไปแต่อย่างน้อย คือนึกสภาพว่าแมคโครเนี่ยเขาก็ยังเติบโตได้เยอะขนาดนี้ ตอนแรกๆก็ขายของแบบขายส่งเนาะถึงแม้ว่าจะเขาขายหลายอย่าง <laughs> มันไม่ได้ขายเฉพาะอาหารอย่างเดียวแต่เอ็มก็คิดว่าพันทิปที่ปรับปรุงแบบนี้ค่ะเป็น
อืม
movement ที่น่าสนใจมาก